สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกนะคะ ในส่วนของคลื่นความร้อนนะคะ คลื่นความร้อนเนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกนะคะ โดยที่คลื่นความร้อนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ โดยที่สภาวะอากาศเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงมากกว่าปกติ แล้วก็มีการสะสมตัวกันนะคะ เวลาที่รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องลงมายังโลกเนี่ย บริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีการสะสมตัวของรังสีจากดวงอาทิตย์ ที่มีความร้อนมากนะคะ พอเกิดการสะสมตัวมากๆเนี่ยก็จะเกิดกลายเป็นคลื่นความร้อนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดในฤดูร้อนหรือวันที่ มีอุณหภูมิอากาศสูงสุดในรอบหลายปีนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะมีความชื้นสูงร่วมด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดในบริเวณที่มีการพัดผ่านของลมร้อนจากบริเวณทะเลทรายนะคะ เพราะว่าในบริเวณทะเลทรายเนี่ย มี อุณหภูมิค่อนข้างสูงใช่ไหม พอลมเกิดการพัด จากบริเวณทะเลทรายเนี่ยก็จะพัดพาเอาอากาศร้อนบริเวณทะเลทรายเนี่ยไปยังพื้นที่อื่นๆนะคะ ก็เกิดการสะสมตัวของคลื่นความร้อนในพื้นที่อื่น ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเช่นที่เกิดเนี่ยก็จะเป็นอเมริกาเหนือนะคะ แล้วก็บริเวณเกาะอังกฤษนะคะ การเกิดคลื่นความร้อนเนี่ยจะทำให้ อุณหภูมิเนี่ย สูงขึ้นนะคะ มากกว่าปกติ โดยอาจจะมีอุณหภูมิสูงตั้งแต่ 40-50 องศาเซลเซียสในเขตร้อนนะคะ ส่วนในเขตหนาวเนี่ยอุณหภูมิปกติของเขาเนี่ย จะอยู่ประมาณ 18-25 องศาเซลเซียสนะคะ ถ้ามีคลื่นความร้อน เกิดขึ้นเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยก็จะสูงไปถึงประมาณ 30-35 องศาเซลเซียสได้นะคะ ซึ่งการเกิดคลื่นความร้อนเนี่ยอาจจะ เกิดเพียงแค่ระยะสั้นๆไม่กี่วันนะคะ หรืออาจจะเกิดยาวนานเป็นอาทิตย์ก็ได้นะคะ คลื่นความร้อนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือการเกิดคลื่นความร้อนแบบสะสม ในการเกิดคลื่นความร้อนแบบสะสมเนี่ยจะเกิดในบริเวณที่มี การสะสมของความร้อนเป็นเวลานานนะคะ บริเวณนั้นเนี่ยอากาศจะแห้งแล้วก็ไม่มีลมพัด พอ รังสีจากดวงอาทิตย์ส่องมายังบริเวณนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีลมพัดเลยเนี่ยมันก็ทำให้อากาศร้อนเนี่ยเกิดการสะสมตัว เกิดขึ้นนะคะ ลมก็ไม่พัดอากาศร้อนพวกนี้ไปที่อื่น มันก็เกิดการสะสมตัวเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยเกิดการสะสมตัวอยู่กับที่ อุณหภูมิความร้อนเนี่ยจะสะสมเป็นเวลาหลายวันนะคะ แล้วก็จะเกิดกลายเป็นคลื่นความร้อนเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นในบางพื้นที่เนี่ย มีอุณหภูมิ 38-40 องศาเซลเซียส โดยที่ไม่มีลมพัดต่อเนื่องกัน เป็นเวลา 3-6 วัน 3-6 วันนี้เนี่ยไม่มีลมพัดเลยนะคะ แล้วอุณหภูมิบริเวณนั้นก็คือ 38 39 40 อยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้อากาศร้อนเนี่ย มันสลายพลังงานไปไม่หมดนะคะ แล้วก็เกิดการสะสมตัวอยู่ในพื้นที่นั้น เป็นระยะเวลาหลายวัน อุณหภูมิของวันถัดไปเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าปกตินะคะ ไอร้อนเนี่ยมันจะเกิดการสะสมพลังงานขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นคลื่นความร้อนในที่สุดนั่นเองนะคะ โดยคลื่นความร้อนเนี่ยมันจะสะสม บริเวณที่เกิดการสะสมเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นบริเวณเขตร้อนนะคะ อย่างเช่นออสเตรเลีย อเมริกาเหนือ แอฟริกา อินเดียนะคะ ก็จะมีการสะสมตัวของคลื่นความร้อนนะคะ อันนี้เรียกว่าคลื่นความร้อนแบบสะสม ส่วนแบบที่2คือคลื่นความร้อนแบบพัดพา การเกิดคลื่นความร้อนแบบพัดพาเนี่ยเกิดจากการที่ ลมเนี่ยมันพัดพาความร้อนในบริเวณที่ มีอากาศร้อนมาก แล้วก็พัดพาเอามาจำนวนมากนะคะ พัดไปไหนก็คือพัดไปในเขตหนาวนั่นเอง อย่างเช่นในแถบยุโรปเนี่ยมันเป็นพื้นที่หนาวใช่ไหม ลมเนี่ยก็จะพัดพาเอาความร้อนจากบริเวณทะเลทรายจากแถบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยพัดขึ้นไปทางเขตหนาว พออากาศร้อนที่พัดไปถึงเขตหนาวแล้วเนี่ยมันสะสมกันมันก็กลายเป็นคลื่นความร้อนแบบพัดพานะคะคลื่นความร้อนแบบแรกเนี่ยแบบสะสมใช่ไหม การเกิดคลื่นความร้อนแบบสะสมเนี่ยคือไม่มีลม ความร้อนสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆลมไม่พัดไปไหนเลยก็เกิดคลื่นความร้อนแบบสะสมนะคะแต่ถ้าคลื่นความร้อนแบบพัดพาเนี่ยเกิดจากการพัดพาของลมอันนี้ลมพัดแล้วแต่พัดจาก บริเวณที่มีความร้อนอย่างเช่นทะเลทรายทะเลทรายเส้นศูนย์สูตรเนี่ยอากาศร้อนใช่ไหมคะลมก็พัดพาเอาอากาศร้อนพวกนี้ขึ้นไปทางแถบเขตหนาวก็ทำให้อากาศร้อนพวกนี้ไป ที่เขตหนาวนะคะแล้วก็เกิดเป็นคลื่นความร้อนได้เหมือนกันแต่จะเป็นคลื่นความร้อนแบบชนิดพัดพาส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดในแถบยุโรปเพราะแถบยุโรปเนี่ยจะเป็นแถบที่มีอากาศหนาวใช่ไหมคะแคนาดาตอนใต้พวกนี้ค่ะจะเกิดคลื่นความร้อนแบบพัดพาได้นะคะ อันนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมการเกิดคลื่นความร้อนนะคะ ดูจากรูปเนี่ย อันนี้ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยคืออินเดีย ประเทศไทยเนี่ยลักษณะสี ของคลื่นความร้อนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองสีส้มใช่ไหมคะ ถ้าสีเขียวเนี่ยก็คือ บริเวณนี้เนี่ยอากาศเย็นไม่มี อุณหภูมิ อุณหภูมิมันค่อนข้างเย็นนะคะ สีเหลืองก็คือเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว ส่วนสีส้มเนี่ยก็คือร้อนมากกว่าสีเหลืองนะคะ แต่ถ้าเป็นสีแดงเข้มอย่างบริเวณอินเดียเนี่ยแสดงว่าร้อนมาก ประเทศไทยเราก็ว่าร้อนแล้วใช่ไหม ไปเจออินเดียเข้า โอ้โห เป็นยังไงคะ เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเย็นขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ อินเดียเนี่ย จะเกิดขึ้นความร้อน ได้มากนะคะ การเกิดขึ้นความร้อนบริเวณประเทศอินเดียเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะนักเรียนอาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นพันคนได้เลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยจะทำให้ มีผู้เสียชีวิตจาก การเกิดขึ้นความร้อนเนี่ย มากกว่า 2,500 คนนะคะ ซึ่งมันส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ของประเทศ ของอินเดียนะคะ เนื่องจากว่าคลื่นความร้อนเนี่ยทำให้อุณหภูมิของอากาศเนี่ย มันสูงถึง 47 องศาเซลเซียส หรือบางทีเนี่ยอาจจะแตะ 50 องศาเซลเซียสก็ได้นะคะ โดยบริเวณเขตเมืองเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากกว่าบริเวณอื่น เพราะว่าบริเวณเขตเมืองเนี่ย มัน มีความร้อนจากพื้นถนนจากสิ่งก่อสร้างต่างๆใช่ไหม แล้วก็ไม่ค่อยมีต้นไม้นะคะ ในบริเวณเขตเมือง ประเทศไทยก็เหมือนกัน บริเวณเขตเมืองเนี่ยไม่ค่อยมีต้นไม้ ไม่เหมือนแถบ ข้างนอกๆ ถูกปะ ด้านนอกเนี่ยคือสิ่งก่อสร้างมันยังไม่เยอะ ต้นไม้ก็จะเยอะ อากาศก็จะเย็นใช่ไหมคะ แต่ในเขตเมืองเนี่ยร่มเงาของต้นไม้เนี่ยมันไม่ค่อยมี ดังนั้นสภาพอากาศมันจึงร้อนมากกว่าเก่านะคะ หรือเขาจะเรียกว่าปรากฏการณ์เกาะความร้อนนะคะ ที่ประเทศอินเดีย อันนี้นะคะก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียม การเกิดคลื่นความร้อนประเทศอินเดียนะคะ มันจะครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะคะ ส่วนบริเวณนี้เนี่ยเข้มหน่อยใช่ไหม ก็จะมีคลื่นความร้อนสะสมอยู่มากนะคะ คลื่นความร้อนเนี่ยนอกจากมันจะเป็นภัยธรรมชาติที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแล้วเนี่ย มันยังส่งผลให้เกิดไฟป่าได้นะคะ รวมถึง น้ำท่วมฉับพลัน ทำไมถึงเกิดน้ำท่วมได้ การเกิดคลื่นความร้อน เพราะว่าน้ำแข็ง ขั้วโลกเนี่ย มันเกิดการละลายใช่ไหมคะ ธารน้ำแข็งเกิดการละลาย พอละลายปุ๊บ ปริมาณน้ำเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเกิดการเสียหาย ได้นะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สูงขึ้นด้วย อาจจะทำให้เกิดการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะใช้พวกถ่านหินต่างๆใช่ไหมคะ มาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ดังนั้นการที่มันมีอากาศร้อนขึ้น เราก็ใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น ถ่านหินก็หมดไปมากขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการขาดแคลนแหล่งพลังงานได้นะคะ